ผู้พิชิตผ้าแดงครับถึงจุดสูงสุดของ
ครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการขึ้นเขาคิชฌกูฏกันนะครับ ก็เริ่มจากโหลดแอปตัวนี้ก่อนนะครับ Q ครับ จากนั้นเลือกอีเวนต์ครับ แล้วก็เลือกจุดขึ้นรถได้เลยนะครับ ผมเลือกจุดขึ้นรถที่วัดพรวนครับ จองวันนั้นแล้วก็มาวันนั้นได้เลยครับสำหรับการเตรียมตัวนะครับ ก็มีแค่ผลตรวจ เอ ที เค นะครับ ใบรับรองการรับวัคซีนสำหรับ เอ ที เค ผมตอนนั้นผมไปราชการก็เลยขอเขา เอ ที เค หน้างานครับ เพราะว่าที่คลินิกมันออกให้ไม่ได้แล้วตอนนี้ ก็ลองไปหน้างานก่อนก็ได้ครับ เผื่อเขาให้ไปสำหรับจุดที่จะไปรอรถนะครับ ก็มีร้านขายอาหารมากมายนะครับ ก็ถ้าแนะนำก็ควรกินไปก่อนนะครับ เพราะเราต้องใช้พลังงานอีกเยอะในการขึ้นเขาครับ มันก็เหนื่อยพอสมควรอยู่นะครับ แต่ก็ผ่านไปได้สบายๆครับ เออ ลืมบอกไป ค่ารถนะครับก็ไปกับตั๋วค่ารถ สองร้อย บาทนะครับ และจากนั้นก็มาจ่ายค่าเข้าอุทยานอีกคนละ ยี่สิบ บาทครับสำหรับเส้นทางนะครับก็ไม่ได้น่ากลัวมากเท่าไหร่นะ แต่ต้องใช้คนที่ชำนาญพื้นที่นะครับ แล้วก็รถโฟร์วิน เพราะว่าทางมันค่อนข้างแฉะนิดหน่อยนะครับ แต่ก็สนุกดีครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงจุดที่เราจะได้ลงเดินมาเลยครับ มาถึงก็เขาจะให้ไหว้พระก่อนนะครับ พระศรีวลีนะครับสำหรับใครไม่อยากเดินขึ้นนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเสลี่ยงที่แบกขึ้นไปแหละครับ ระหว่างทางนะครับก็มีแวะนะครับสักการะหลายองค์เลย ไม่ว่าจะเป็นพญานาค ท้าวเวสสุวรรณ พระพิฆเนศ ระหว่างทางก็จะมีจุดพักเยอะแยะมากมายครับ ถ้าแนะนำนะครับ ผมบอกให้มาตอนเย็นๆถึงกลางคืนมันจะไม่ร้อนมากนะครับ มันจะขึ้นสบาย ปีนี้ปีเสือนะครับ ผมแนะนำให้มาไหว้ที่นี่เป็นที่แรกครับ เพราะว่ามันถึงก่อนก็คือปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ ก็จะเป็นรอยเท้าเสืออยู่ที่หินนะครับ จุดต่อไปนะครับก็จะเป็นแบบพระพรหมนะครับ ก็จะผ่านประตูสวรรค์จุดนี้ไป จุดนี้ก็เป็นจุดพักเหมือนกัน มีน้ำชากินนะครับ ตอนนี้เห็นป้ายแล้ว เราใกล้ถึงแล้วครับทุกคน สู้ๆ และตอนนี้นะครับก็ถึงแล้วนะครับ จุดหมายของเรารอยพระพุทธบาทนะครับ ตอนนี้นะครับเวลาที่ผมมาถึงก็ประมาณสองทุ่มนะครับ คนก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ พอมีถ่ายรูปก็คือ แต่เขาบอกว่าน้อยกว่าทุกๆปีที่คนอื่นเคยมานะครับ แต่ผมโชคดีแล้วครับ ก็คนส่วนใหญ่เขาจะหยุดกันแค่นี้ แต่ผมก็จะไปต่อที่ยังจุดผ้าแดง ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของเขาคิชฌกูฏเลยนะครับ
ไปต่อครับไม่หยุด
และพอเราขึ้นอีกนิดนะครับก็เจอจุดชมวิว
นู่น
สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ก็เห็นวิวทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ เหลืออีก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ จะเห็นว่ามีจุดพัก มีจุดห้องน้ำ จุดให้น้ำเนี่ย แทบแบบบ่อยมากๆนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเหงานะครับ เพราะมีเจ้าหน้าที่อยู่แทบทุกจุดเลยนะครับ แบบดูแลกันทั่วถึงมากเลยครับ ตอนนี้ผมก็เดินรอบนะครับ ลอดใต้พระอานนท์นะครับ สามรอบนะครับ คล้ายๆการเวียนเทียนแหละ เพราะวันนี้วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์เลย ถือเป็นการเวียนเทียนซะเลยครับ ตอนนี้ก็มาถึง จุดผ้าแดงแล้วนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ ตอนแรกผมก็สงสัยเหมือนกันว่า เขาคืออะไร ก็คือผ้าแดงครับ คนก็จะเขียนไว้เพื่อสิ่งที่ต้องการหนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็ถ้าดีก็บอกเขียนปีพศไว้ด้วยนะครับ จะได้สมหวังตามปรารถนาทุกประการนะครับ ก็ เป็นจุดจุดหนึ่งนะครับที่มีผ้าแดงเยอะมากๆนะครับ แล้วก็เรียบร้อยครับได้ ผ้าแดงมาเขียนแล้วเนี่ยก็ไปผูกผ้าแดงกันครับ ก็พอผูกแล้วนะครับ นี่ก็คือตั้งกล้องถ่ายรูปครับ หาจุดที่ ผูกนะครับ ก็ มันจะมีจุดเขียนว่าผู้พิชิตป่าผ้าแดงนะครับ ก็คือจุดที่สูงที่สุดแล้วของที่นี่นะครับ ก็ก็ตอนนี้นะครับก็ได้ผูกผ้าแดงเรียบร้อยแล้วครับ กว่าจะหาจุดได้ก็ผ้าแดงมันเยอะมากๆครับ ทุกคนเดี๋ยวทุกคนดูคลิปนี้ ดูผ้าเยอะมากๆเลย นี่นะครับ นี่เลยเหมือนประทัดเลยโอ้โหโคตรเยอะนะครับ
ผู้พิชิตผ้าแดงครับ ถึงจุดสูงสุดของที่แล้ว
จากนั้นนะครับผมก็ขาลงนะครับ ตอนนี้ลงละ ก็แวะมาที่ถ้ำพ่อปู่ฤาษีนะครับ เจอหลวงพ่อคุยถูกคอก็เลยได้พระพิฆเนศมานะครับ เป็นของขลัง ตอนนี้ครับก็เริ่มเดินทางลงละ ก็มีรถมารับเหมือนเดิมนะครับ ก็มีรถมารอไปเป็นเที่ยวเหมือนเดิม มันก็ขึ้นลงทั้งคืน แต่ยิ่งดึกผมสังเกตว่าคนเริ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็คือไม่ขาดสาย
ครับสำหรับการเดินทางวันนี้ก็ สำเร็จภารกิจเรียบร้อยครับ ได้ไหว้พระได้ทำบุญแล้วก็ได้ของขลังกลับบ้านนะครับ ซึ่งคลิปนี้ที่ทำมาก็คือมีคนถามมาเยอะผมก็เลยทำมาเป็นคลิป ให้เข้าใจง่ายๆ มีอะไรสงสัยก็ถามกันมาได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ